วันจันทร์ค่ะหน้าที่การงานวันนี้ได้งานเพิ่มงานเสริม สมัครงานได้งานนะคะ การงานมีการขยับขยาย คุณรู้สึกว่าคุณมีคู่แข่งแต่ยังไงคุณสู้ได้นะคะ การค้าการขายมีการขยับตัวที่ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลง การทำงานนะคะ บริหารเวลา หรือว่ามีเกณฑ์โยกย้ายย้ายออฟฟิศย้ายงานนะคะ ย้ายองค์กรใหม่แต่ยังไงยังอยู่ในสายงานเดิมหรือได้ตำแหน่งใหม่นะคะการเงินยังลื่นไหลจับแพะชนแกะแต่ยังไงยัง เอาตัวรอดนะคะ การเงินจะได้จากการเจรจาด้วยนะคะ ได้จากทางไกลด้วย หรือว่าทำงานช่วงนี้ก็พอได้บ้าง แต่ยังไงยัง ดีขึ้นค่ะ การเงินจะดีขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้อืดๆเอื่อยๆนะคะ ในวันนี้จะดีขึ้น ความรักช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มีนะเมตตาจะมีคนแวะเวียนเข้ามาให้คุณได้เลือก แต่สำหรับคนที่มีปัญหากันง้องแง้งกันก็จะมาปรับมาจูนกัน สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วความรักยังราบรื่น อาจจะห่างกันด้วยระยะทางหน้าที่การงานไปไปมามาแต่ใดๆยัง ยังราบรื่นอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นด้วย ส่วนโชคลาภวันนี้หยิบจับอะไรก็มีโชค สื่อนำโชคก็คือตัวคุณเองนะคะ sixth sense ของคุณนะคะ เลขที่คุณชอบหรือการเดินทางรถยนต์คือสื่อนำโชค เลขมงคลเลขหน้าไพ่หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่ สีเสริมดวงสีขาว สีแดงและสี ฟ้าหรือน้ำเงินไปเลยนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด รูปร่างหน้าตานะคะ ช่วงนี้คุณจะปรับเปลี่ยนตัวเอง รักสวยรักงามขึ้น รู้จักดูแลตัวเองนะคะ เปลี่ยนตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมจนไปถึงหน้าที่การงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทุกๆด้านนะคะ ส่วนวิธีการทำบุญวันนี้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่ม หรือจะเป็นการมูการไหว้เทพประจำตัวคุณ เป็นพญาครุฑพญานาค หรือว่าเทวดาประจำตัวขอพรได้หมดถือว่ามีของดีในตัวนะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะคะ สุขภาพระวังเรื่อง วิงเวียนศีรษะ นะคะ การทรงตัวไม่ค่อยดี อาจจะมีหน้ามืดบ้างนะคะ ลุกเงยอย่าลุกเร็วและอย่าหัน อย่าหันเร็วนะคะ อาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ข้อเท้า ข้อมือ หรือกรดไหลย้อนช่องท้องนะคะ แต่ใดๆถ้าเจ็บป่วยจะหายนะคะ ทุกอย่างยังราบรื่นนะคะ จะมีทิศทางที่ดีด้วยทุกๆด้านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักทุกอย่างจะราบรื่นค่ะ ขอให้คนวันจันทร์วันนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองรับสิ่งดีๆนี้เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ตั้งใจทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่สำเร็จแน่ในอนาคตและจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ โชคดีค่ะ